เสียงคำรามแหบทุ้มของเครื่องดีเซล NORINCO 360 แรงม้าดังก้องไปทั่วลานคอนกรีตค่ายบดินทร์เดชาเมื่อรถเกราะสายพาน Type 85 AFV รุ่นปรับปรุง 2025 หมายเลข B072 ค่อยๆ เคลื่อนออกจากโรงซ่อมสีเขียวเข้มที่เพิ่งทาสัญลักษณ์ เสือสายฟ้า บริเวณกระโปรงหน้าแสงเช้าเดือนกรกฎาคมสะท้อนเกล็ดสีพรางใหม่แบบ Jungle Pixel 3 โทน ให้ตัวรถมันวาวราวเพิ่งหล่อออกจากแม่พิมพ์ ทั้งที่จริงแล้ว Type 85 ชุดนี้เข้าประจำการกองทัพบกไทยมาตั้งแต่ปลายยุค 1990 ในฐานะแพลตฟอร์มลำเลียงพลสะเทินน้ำสะเทินบก ซึ่งเคยถูกวิจารณ์อย่างหนักเรื่องความสั่นและระบบสื่อสารล้าสมัย แต่ปี 2025 มันกลับมาในร่างที่ทันสมัยจนแทบจำไม่ได้ภายใต้โครงการ Panther Rise ที่ยกเครื่องทั้งโครงสร้างเครื่องยนต์อาวุธและอิเล็กทรอนิกส์จนกลายเป็นหัวใจใหม่ของกองพันทหารราบยานเกราะที่ 11 จุดเริ่มมาจากการประเมินสมรรถนะปี 2022 ซึ่งพบว่าโครงตัวถังเหล็กหนา 14 มิลลิเมตรยังคงแข็งแรงไม่มีรอยล้าเชื่อมใหญ่จึงตัดสินใจเลือกแนวทาง Retain and Upgrade เพื่อประหยัดงบประมาณแต่ได้ประสิทธิภาพสูงสุด วิศวกรไทยถอดเครื่องดีเซลดอยส์ดั้งเดิมออกแล้ววางเครื่อง YC6 JT 6 สูบเทอร์โบคอมพาวน์กำลัง 360 แรงม้า จับคู่เกียร์อัตโนมัติ PowerTech 6 AT พร้อมระบบควบคุมคันเร่งไฟฟ้าผลคืออัตราเร่ง0ถึง60 กิโลเมตร ชั่วโมง ภายใน 8.5 วินาที บนถนนลาดยางวิ่งได้สูงสุด 70 กิโลเมตร ชั่วโมง ส่วนในโหมดสะเทินน้ำสกรูคู่ท้ายความเร็วรอบ 1 900 RPM ดันตัวรถลอยน้ำได้ 11 กิโลเมตร ชั่วโมง เร็วกว่ารุ่นเก่าถึง 40%ระดับเสียงในห้องพลลดจาก 110 เดซิเบล เหลือ 93 เดซิเบล ทำให้ทหารสามารถสวม headset ทั่วไปสื่อสารได้ชัดในขณะเคลื่อนที่ อาวุธหลักของ Type 85 AFV 2025 ยกระดับเป็นป้อมปืนไร้คนประจำรุ่นไทยการเดียน 30 ที่พัฒนาโดย DTI ร่วมกับสถาบันการบินและอวกาศลาดกระบัง ด้านบนติดปืนอัตโนมัติ 30 มิลลิเมตร MA31L ที่ใช้กระสุนลำกล้องเดียวกับเรือหลวงช้าง กระสุน APF SDST สามารถเจาะแผ่นเกราะเหล็ก 100 มิลลิเมตร ที่ระยะ 1,000 เมตร ได้สบายพร้อมกล่องบรรจุจรวดนำวิถีสไปซ์ LR22 นัดด้านขวาป้อมเพื่อรับมือรถถังหลัก จอเล็ง Commanders Panorama ความละเอียด 1280 คูณ 1024 พร้อมระบบค้นหายิง Hunter Killer ช่วยให้ผู้บังคับการสแกนเป้าหมายขณะพลปืนกำลังกดดันอีกเป้า รอดวงรอบยิงเหลือเฉลี่ย 6 วินาที นอกจากนั้นยังมีแท่น RWS 12.7 มิลลิเมตร แบบหมุน 360 องศาบังคับจากในรถใช้ AI Hawkeye จดจำรูปทรงโดรนและสั่งยิงอัตโนมัติได้ภายใน 0.8 วินาที เพราะเกราะเดิมเป็นเหล็กรีดธรรมดา ทีมพัฒนาเลือกติดแผงคอมโพสิตไทเทเนียมเซรามิก การูด้าไลท์รอบครึ่งหน้าพร้อมแผ่นตะแกรงกัน RPG ด้านท้ายรวมแล้วเพิ่มน้ำหนักเพียง 650 กิโลกรัม แต่ให้ค่าป้องกันเทียบเท่าเหล็ก 280 มิลลิเมตร ส่วนล้อยางและระบบกันสะเทือน torsion bar เสริมโช้คไฮโดรนิวแมติก ปรับแข็งนิ่มตามสภาพพื้นทันทีที่เซ็นเซอร์ IMU จับค่าการสั่นผิดปกติทำให้ปืนรักษาศูนย์เล็งขณะวิ่งบนลูกรังอีสานได้ในองศาพิสัยบวกหรือลบ 0.5 มิลตัวเลขที่เคยเป็นไปไม่ได้สำหรับ Type 85 ดั้งเดิม ความล้ำสมัยที่ดึงดูดวัยรุ่นที่สุดคือ BMS TigerNet ที่ซ่อนคลื่น LoRa Mesh บนเสาไฟเบอร์สูง 1 เมตรท้ายรถส่งข้อมูลตำแหน่งพลาธิการและภาพโดรน Recon B ไปยัง VTC และ Shadow Elephant แบบเรียลไทม์แท็บเล็ตฝั่งขวาของผู้บังคับการใช้ซอฟต์แวร์แผนที่ 3D ไททอปโปแสดงตำแหน่งเพื่อนร่วมหมวดเป็นไอคอนเคลื่อนไหว พร้อมเส้นวิถีอาวุธสีแดงเมื่อได้รับข้อมูลยิงจาก UAV บนฟ้าหากมีภัยคุกคามจรวดต่อต้านรถถังใกล้เข้ามา ระบบ Nagus Alert จะแจ้งเตือนบน HUD และปลดม่านควัน multispectral อัตโนมัติภายใน 0.4 วินาที โครงการ Panther Rise ไม่ได้มุ่งการรบเพียงอย่างเดียวแต่สอดรับภารกิจช่วยเหลือประชาชนโดยตรง ห้องท้ายรถติดเครื่องกำเนิดไฟฟ้า 15 กิโลวัตต์จ่ายไฟให้เครื่องสูบน้ำหรือคลินิกสนามได้ 3 ชั่วโมงต่อถังน้ำมัน 1 ถัง เบาะนั่งพลทหารออกแบบให้พับเป็นแคร่หามผู้ป่วยฉุกเฉินได้ใน 90 วินาทีขณะที่พื้นปากประตูท้ายติดรางสไลด์รองรับรถเข็นผู้พิการ ในเหตุการณ์น้ำท่วมบางสะพานเดือนพฤษภาคม หน่วย Type 85 ใหม่ 2 คันลุยน้ำลึก 1.2 เมตรขนย้ายชาวบ้านกว่า 180 คนออกจากพื้นที่ได้ก่อนตะวันตกดิน ระบบกรอง NBC ที่อัปเกรดใหม่ยังใช้กำจัดกลิ่นน้ำเน่าขณะลุยชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทหารจึงไม่จำเป็นต้องสวมหน้ากากตลอดเวลา ลดความเหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัด ด้านสื่อสังคมออนไลน์รถคัน demo ขึ้น stand TikTok Live ระหว่างการซ้อมยิงปืน 30 มิลลิเมตร คืนเปิดตัวยอดผู้ชมทะลุ 200,000 ภายใน 12 นาที #เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Pantherize พุ่งติดเทรนด์อันดับ 2 ของไทย พลขับใช้มุมกล้อง GoPro แบบ POV เห็นข้อมูลความเร็วและอัตราการคายกระสุนที่ overlay อยู่บนภาพ ทำให้คลิปถูกแชร์ต่อเกิน 1.5 ล้านครั้งในสัปดาห์แรกกองทัพใช้กระแสนั้นเปิดตัวซีรีส์เกราะไทยก้าวหน้า ตอนละไม่เกิน 5 นาที อัพสัปดาห์ละครั้งสร้างยอดติดตามเพจทางการเพิ่ม 40%และช่วยป้อนผู้สมัครช่างเครื่องยนต์เกราะรุ่นใหม่มากสุดเป็นประวัติการณ์ มิติด้านเศรษฐกิจโครงการอัปเกรดนี้ใช้งบประมาณราว 2.9 ล้านดอลลาร์ต่อคันถูกกว่าการจัดหา IFV ต่างประเทศสเปคระดับเดียวกันกว่า 50%ที่สำคัญ 87%ของเม็ดเงินหมุนเวียนอยู่ภายในประเทศ ตั้งแต่โรงงานหล่อชิ้นส่วนที่ระยอง บริษัทอิเล็กทรอนิกส์ในนนทบุรี ไปจนถึงสตาร์ทอัพซอฟต์แวร์ที่เชียงใหม่ นักศึกษาฝึกงานเกือบ 300 คนได้ลงมือจริงจดบันทึก e-portfolio ด้านปัญญาประดิษฐ์และ e-OT ซึ่งมหาวิทยาลัยสามารถนำไปพัฒนางานวิจัยระดับปริญญาโทต่อทันที นักวิเคราะห์กลาโหมมองว่า Type 85 AFV 2025 ไม่ได้แค่คืนชีพรถเก่าแต่เป็น ตัวเร่ง ให้ไทยพัฒนาเครือข่ายเกราะระดับกลาง ปิดช่องว่างระหว่างยานเกราะล้อยางเฟิร์สวินและรถถังหนัก VT4 ได้อย่างลงตัวเมื่อผสมผสานกับเครือข่ายไทเกอร์เน็ตและโดรนต้นทุนต่ำไทยจึงมีระบบต่อสู้แบบ layer ราคาประหยัดแต่ประสิทธิภาพสูง ซึ่งสอดคล้องยุทธศาสตร์กองทัพบกที่ต้องรับมือทั้งสงครามไฮบริดและภัยพิบัติเขตร้อน วันส่งมอบคันแรกแสงสปอตไลท์สีฟ้าส่องสะท้อนกรอบพรางจนดูราวเสือดำในราตรี เสียงปรบมือจากผู้สื่อข่าวและชาวบ้านกึกก้องเมื่อเครื่องยนต์คำรามหนักแน่น พลขับยกนิ้วโป้งผ่านช่องมองข้างก่อนจะเร่งตัวรถออกไปยังสนามทดสอบ ทิ้งไว้เพียงไอเสียจางๆ และความเชื่อมั่นว่าเกราะเหล็กเกือบ3ทศวรรษยังสามารถกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เมื่อเทคโนโลยีและความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยร้อยเรียงเข้าด้วยกันจนกลายเป็น Type 85 AFV รุ่นใหม่ที่พร้อมรับทุกภารกิจในปี 2025 อย่างภาคภูมิ